สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับเลิกงานแล้วครับ พี่น้องทุกท่าน อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งครับเจ้าสมพงษ์ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับลุยงานทอยดิน เอ๊ะทีมงานหายไปไหนหมดนี่ เห็นแต่รถเงียบกิ๊บเลย เอา บอยเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ข้างล่างครับ
ทำอะไร เอาปลา โอ้กับข้าวเยอะแยะเอาปลาอีก มีกับข้าวเยอะเลย ทำอะไรกินวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย
มีอะไร
น้ำแข็งละลายไหม
มีอะไรเหรอ
โอ้พี่ซื้อมาหมดตั้งห้าร้อยมั้งนี่
วันนี้นะ
เออ มีแต่เนื้อหมูไก่ก็มี ผักนี่ผัดกิน
ต้มไก่วะ มีเครื่องไหมล่ะพี่มีเครื่องไหม
เครื่องอะไร
เครื่องพวกไข่พวกอะไรวะพวก ใบมะกรูด
ไม่มีแล้ว เอามาทำอะไรก็นี่ไงเอามาผัดไง
ต้มไหม
มีผัด ใส่ผัก พรุ่งนี้เก็บงานครับพรุ่งนี้เก็บงาน เจอกันอยู่บ้านกรวดครับพรุ่งนี้ เก็บงานเสร็จก็ ไปลุยโตที่บ้านแล้ว จวดจวด โอ้ ไปลุยที่บ้านไม่ได้ด้วยนี่ ไปวิ่งที่บ้านฝุ่นด้วยนี่
เออผมมีน้ำคือเรา
ฮะ
พี่ยังไม่ได้ไปซื้อน้ำเลย
ไปซื้อไปเอานี่ตัง ร้านตรงนั้นเลย
นี่เอาน้ำนี่คุณก่อนพี่
เอา
น้ำนี่แหละคุณก่อน
อืม ลงหารถไปซื้อแป๊บหนึ่ง อยู่ในรถแล้ว เข้าเดียว รู้ร้านไหม
ไม่รู้แล้ว
ฮะ
ไม่รู้
เนี่ย ซอยนี้ใช่ไหม
ครับ
ซอยแรกเนี่ยเลี้ยวขวาขึ้นลาดยางเลี้ยวซ้ายไปก็เห็นเลยร้านค้าน้ำตั้งอยู่ข้างทางเลย
ขึ้นลาดยางไปเลี้ยวซ้าย
อ่า ซอยนี้เลี้ยวขวาขึ้นลาดยางปุ๊บเลี้ยวซ้ายเห็นร้านค้าเลย ขับดีๆเด้ออย่าให้เขาเสยตูดเด้อเองอะ อย่าให้เขาเสยตูดเด้อ
พี่อย่าพูดแบบนั้นวะ พูดแต่เป็นลางเลยพี่อะ
ขับอย่างเงื้อๆงะๆขับอ่ะ อากาศดีมากเลยครับตรงนี้ บรรยากาศครับดูครับ ทุ่งนา วันนี้วิ่งอยู่เอ่อสามคัน ไอเราก็ไปไหนหมดเรา ไปไหนหมด หวานปลา อู้ ปลาอะไร ทางนู้นก็หวานปลา นู้นก็หวานปลาครับ นู่นครับวิ่งมาจากนู่นแหละ วิ่ง เป็นงานเทเก็บงานแต่งขอบ ข้างๆ พื้นที่สร้างกำแพง เอ้าน้ำมันแห้งเลยจะวานยังไงนะ อู้ ทงกระโดดดูสิ กระโดดดูสิ
ก็นอนี่
อย่างลึกเลย ได้ไหมปลาน่ะ โอ้นี่ ปลาอะไรนี่ปลาขาวบ่ ฮะ เขาเรียกปลาอะไรนี่ ก้างเยอะไหมนี่ ฮะ เหมือนปลาไอ้ตะเพียนบ่ ไม่ก้างมันน่ะ โอ้ยนัดเฮลโบรนุ่นอยู่ข้างล่างพุ่น นาดีจะไปขี้ไปขี้ใส่น้ำนะเองอ่ะ ได้มาให้จูคนเนาะ
สุดอะไรหรอ
โยตราจะเส ประมาณสามสิบ
สามสามรถนี่
อืม
ห้องไหน
เตี้ยยังนู่นเลยมันนี่
อะไรโน่นหน่อย
เออ ตีตีก็สลบไอ้กีวิน
ปลากระดูก
เดี๋ยวรีวิวเสื้อให้ดู พอดีไหม
พอดีเลยพี่
เบอร์อะไรนี่
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ร้อนไหม
ไม่ร้อนนะพี่ ใส่สบาย
ใส่สบายป่ะ เออว่ะ
คือเปียเปียพอดอ่ะปูในตัวหนักไทยชนมา
อันนี้รุ่นแรกครับนี่อันนี้เป็นปัก
โอ้ตรงนั้นอ่ะ
นั่นตัวนั้น
นี่เป็นปัก
จะชี้ไป
อะไรทงไอ้คุยอะไรชัดๆอันนี้อะไรนั่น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 อะไร
อ่าวิจอนเนาะตรอตรอเราตัวเออบัง
คาด เหยียบได้ยัง
เหยียบได้ยศตัง
ตั้งได้ยัง
แค่ว่าสุดแล้วแค่นี้ถ้าเหยียบไม่ได้คือว่าหมดแล้วหมดสิทธิ์ ตั้งไม่ได้ละ
ไม่เข้าเกียร์ได้หรอเปล่า
โยนตีนแหขึ้นมาว่ะ โยนตีนแหขึ้นมาก็ดึงแห
โอ้ เอ็กซ์ แอล พอดีเลยสวยเลย สวยงาม
เออ
ตัดจมูกอันนี้หน่อยเอง
ใช้พิชาตัวเบาอ่ะ
เอียงเอียงตัวมาข้างหน้าเยอะๆชาวบ้านเทิมเทิมปูนเลย ทึ่งเลย จะมาหมด
ได้กี่ตัวฮะ
ไป
สาม
อู้อ่ะ บอกคือเลยว่ะ
มันอะไรคุยมืออื่น คือในดอกมั้ง
ลองสิเลย
เจ็บรู
จับมา จับ มีเชอรี่ด้วย
นี่นี่ลูกนี่
ไอ้โชคมันนอนตรงไหนกลางคืนอ่ะ
ครับ
มันนอนตรงไหน
รถไถ
นอนตรงไหน
นอนตรงนั้นเลย
นั่นนะ
ครับ
ไอ้ที่มันยื่นนั่นนะ
ครับ ว่านอนตรงนั้น
โอ้ เดี๋ยวพามาดูที่นอนไอ้โชคไอ้ โชค ไอ้โชค นอนตรงนี้บ่ เฝ้ารถไถนี่ ฮะ เอ็งเฝ้ารถไถบ่ เนี่ย มีการฟังอีก ไก่ประจำทีมงานครับ ทีมงานอื่นเลี้ยงแต่หมา ไว้เฝ้า ทีมงานนี้เลี้ยงไก่ครับ ไว้ไล่อีกา
อะไรอีกาอะไร
เฮ้ยมันไล่อีกาไหมนี่ ฮะไอ้นัท มันไล่อีกาไหมนี่
มันอีกาอะไร
<laughs> ไอ้นัทบอกอีกาไล่
อีกาอีกาบินมามันวิ่งเข้าป่านั่นนี่
จริงเหรอ โอ้
เอาก็จริงเหรอผมขับผ่าน
ตายตาย
ไม่ต้องไม่รู้กดเตรอันนั้นไล่อีกาเลย
เยอะจริง
ไก่ไม่ได้ไล่อีกาแล้วอีกาไล่ไก่ ไก่เห็นอีกาวิ่งหนีซุกในป่าครับ
เรียนสู้น้องอีกาน้องอีกาเจริญจริง
มาเป็นฝูงเลยเนาะ
เกือบสี่สิบตัว
เออ จู พรุ่งนี้ตอนเช้าน่ะ เปิดน้ำให้เขากันเด้อ ตรงนั้นแหละเออเนี่ย ลงตรงมุมนั่นแหละ เอื้อมได้แค่เอื้อมอะทลายให้มันพังไปนู่น
ตราติดโทรศัพท์
นี่ไกลๆข้างๆตรงโจ๊กก็ เอื้อมแค่ถึงทำทลายให้มันพังไปเลย เขาจะได้ดูดให้มันแห้ง
ติดลวด
โอเค
ยับเลย
กับเราเราจบลูกจบลูก ชื่อมา
งานเข้าแล้วครับทะลุอ่ะ
จบมอมโซฟนาจบลูกงะดอกยา
มีสูตร ไปไปซ้ำให้
เจ็บเฉยยัง เนี่ยรอบรอบรอบเนี้ยพี่เนี่ยตัวทำ ดูแต่ผมเอาขึ้นเลย
มืดเลย
คันนี้เอเย็นไหมชู
เย็นเลยพี่
สุดยอดเลยวะ เย็นเจี๊ยบเลยวะ
ต้นไม้ไม่มีความเย็นแล้ว
เนาะ
มันมันตันหมดแล้วพี่
ต้องต้องเอาไปล้างตู้
ร้อนอือ มัน เหงื่อออกแบบเหนียวตัวเลย
เดี๋ยวใส่เครื่องเสร็จแล้วให้ช่างเอมาทำให้
คือไอ้คันนี้โอ้เย็นฟ้า
พี่พี่พี่เรียกช่างมาติดฟิล์มให้ผมหน่อย
เอจะติดฟิล์มบ่ เออให้มาทีเดียวเลยว่ะ
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวพี่โทรหา
โทรไปได้เร็วๆยิ่งดี
ให้มันมาเปลี่ยนฟิล์มใหม่ซูเปอร์เกรดให้ด้วยไหม ฟิล์มหน้าน่ะ ขับยากมันมืด ลูกพี่เองอนุมัติยัง
เพราะว่าเขาเขาบอกผมว่า ไอ้วันที่ไปเชื่อมไฟพี่ติดฟิล์มด้วย เดี๋ยวค่อยไปติดอยู่นู่นกลับมาจากนู่นเลยยังไม่ได้ติดเลย
ลืมมาเนี่ย
ไอ้ต้องไอ้ต้องจบเลยพี่ใจด้วยเด้อ
นี่
เออเนี่ยเราเราเราต้องทำสูตร
แต่เราต้องติด
ไอ้เจือบหรือเปล่าทำป้อง มัดเจือบฟิล์มมันอดตายเกี่ยว
ต้องติดก่อนใช่ไหม
นั่นแหละไม่งั้นไม่ได้หรอก
ค่อยบอก
เอาไป
ได้แล้วจะเอาใหญ่แค่ไหน
นู่นไปรออยู่ข้างล่าง
ตรงหินทางนู้นนะ
ไม่ตรงกลาง
มันยืนยืนขอบนั้นแล้วก็บอกเลย
หินแค่
เพื่อได้ทอด
โอ้ได้แล้ว หนูได้เวลาเลยขนม
แค่นี้
ที่ถ้าเห็นเล็กๆนี่ผมบอกจากข้างบน
ไปอีก
รู้แล้ว
ลึกไหมนัดนี่น้ำที่เหลือเนี่ย
เข้าเอวครับ
วู้เท่าเอว
ไปทางนู้นมันยิ่งจะลึกทางนี้มันตื้น
นึกว่าตื้นๆเสมอหัวเข่า
นี่หัวเขาไม่ใช่ นี่ในเกียร์นะบองดูลำบาก
พรุ่งนี้เดี๋ยวให้จานโอมาเก็บงาน จานโอเอา อ่าซูเปอร์เกรดมาพรุ่งนี้ครับ แล้วก็มาขับรถไถเก็บงานพรุ่งนี้ เหลือประมาณน่าจะสามสิบรถครับ เก็บงานเสร็จก็จะย้ายกลับบ้าน ไปลุยกันที่บ้านต่อครับ งานที่บ้านตอนนี้เร่งแล้ว โทรมาตามยิงๆแล้ว โอ้โทเกมาโทเกมา โอ้ฟอร์ดเรนเจอร์มันดูใหญ่บึกบึนดีมากเลย สุดยอดเลย เฮ้ย ดึงเบรกมือไหมนะ กี่บาทนี่
สามสิบ
สิบห้าบาท
ครับทางละสิบห้า ของจันชูเมื่อวานสองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบอ่ะ ดึงออก เอออ่ะ ซื้อเนื้อทอนใช่ไหม
ครับ
โอเค
อ่ะเรา เฮ้ยใครโอ้ยเลยเนาะ เฮ้ย
อะไร
ปกติเราเอาถังเปลี่ยนเอาแต่สิบบาทพอแล้ว
เนาะ
ก็ ก็ร้านเขาส่งให้เราส่ง
ส่งเป็ดป่ะ
ห้าห้าบาท
ใช่ไหม
ห้าบาท
ห้าบาทนี่
ห้าบาท ที่ผมเคยเคยไปเอา มาที่ที่ที่บ้านอ่ะ
อ๋อ
จากร้านมันมาห้าบาทเอง เราทางไปเปลี่ยนห้าบาท ห้าบาทก็
ไปเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนเด้อ
กลับบ้านกันเด้อ
ไปไหนก็ไปพี่
เออ ไปก็ได้
ไป กลับบ้านครับ พักผ่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม